ว่าด้วยเรื่องเงินแม่หม้ายสวีเดนค่ะ เงินแม่หม้ายสวีเดนนะคะ ภาษา Swedish เขาเรียกว่า Efterlevandepension นะคะ เงินนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคู่สมรสเราอะทำอะไรไว้นะคะ มีมรดกมีตังอะไรไว้ไหมนะคะ ถ้าคุณจะได้เงินนี้นะคะ ถ้าคุณอยู่ในสวีเดนนะ ทาง Pensionsmyndigheten ก็จะส่งจดหมายไปแจ้งคุณเองนะคะ ทีนี้ถ้าคุณคิดว่าคุณได้เงินนี้นะคะ แต่ว่าอยู่นอกสวีเดน หรือว่าอยู่ในประเทศไทยนะคะ ต้องเขียนใบสมัครนะคะ ยื่นใบสมัคร การยื่นใบสมัครทำยังไงนะคะสำหรับคนที่อยู่ประเทศไทยก็คือ คุณก็เข้าไปที่สถานทูตสวีเดนที่กรุงเทพนะคะ เขียนคำร้องบอกว่าขอเงินแม่หม้ายอะไรก็ได้นะคะ หรือภาษาสวีเดนเรียกว่า Efterlevandepension ซึ่งเช่นเดียวกันก็ไม่ใช่ว่าจะได้นะคะ มันอยู่ที่ว่าสามีหรือคู่ชีวิตของคุณที่เสียชีวิตลงเนี่ยเขามีมรดกอะไรไว้ให้ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณกับผู้ตายเนี่ยเป็นอะไรกัน ถ้าผู้ตายนะคะเป็น sambo อันนี้ก็จะมีเรื่องกฎหมาย sambo เกี่ยวข้องอีกนะคะ แต่ถ้าคุณแต่งงานนะคะมีทะเบียนสมรสถูกต้องที่สวีเดนก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเงินแม่หม้ายนะคะ ให้หาข้อมูลได้ในเว็บไซต์ของ Pensionsmyndigheten นะคะ หรือสำนักงานสีส้มนะคะ พี่ใส่ลิงก์ของสำนักงานไว้ในคำอธิบาย description หรือในคอมเมนต์นะคะ ลองลิงก์เข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติม สวัสดีค่ะ